สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สี่ พฤศจิกายนนะคะ เราได้ปล่อยปลาไป สองร้อย กิโลกรัม ขอให้เราได้ตั้งจิตอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ สาธุ เมื่อวานก็มีบุญใหญ่นะคะ บูชาข้าวพระ และก็ทอดกฐินวัดพระธรรมกาย ใครได้มาร่วมงาน ที่วัดบ้าง ขอเลขหนึ่งหน่อยค่ะ ร่วมงานแต่เช้าจนบ่ายร่วมทอดกฐินนะคะ ขอเลขหนึ่งหน่อย หรือใครที่มาไม่ได้จริงๆ แต่ว่าเราก็ได้เข้าซูม หรือว่าได้ดู จี บี เอ็น เพราะว่าบางท่านก็ไม่สะดวก กฐินชนกันก็มี ก็เข้าซูม จี บี เอ็น แต่เมื่อวานซูมมีปัญหาค่ะ ต้องขออภัยนะคะ เน็ตไม่ค่อยดีเลย ก็เลขหนึ่งมาได้ค่ะ เอาเป็นว่าเลขหนึ่งกันหมดเนาะ เพราะว่าเห็นหน้ากันอยู่ อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ สาธุที่ได้มาสั่งสมบุญทอดกฐินวัดพระธรรมกายนะคะ แล้วได้บูชาข้าวพระด้วย อย่าลืมว่าหลังงานบุญใหญ่ เจ็ด วัน พยายามรักษาใจค่ะ รักษาใจให้ใสๆ อะไรที่จะหงุดหงิดรำคาญใจ ถ้าจะเข้ามาก็พยายามฮึบฮึบความโกรธไว้ค่ะ ฮึบไว้แล้วก็ปล่อยมันไปนะคะ เพราะว่าเราต้องเอาบุญให้เต็มที่ ถ้าเราไปเผลอใจคุณ ศูนย์กลางกายของเราแทนที่จะสว่างไสว มันก็จะมีอะไรเทาๆ ทำให้บุญที่จะหลั่งไหลมาจากพระนิพพานก็จะสะดุดได้ เราก็เลยต้องพยายามให้เรามีความเบิกบาน ใจใสๆ ใจนิ่งๆ แค่นี้เองค่ะ บุญก็จะได้เต็มที่จากบุญบูชาข้าวพระ และก็บุญทอดกฐินเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้เรื่องราวที่จะเล่าสู่กันฟังไม่ใช่มโหสถค่ะ เพราะว่าพอดีมีผู้ชมทางบ้านนะคะ อยากรู้เกี่ยวกับบุญกฐิน เกี่ยวกับพิธีกรานกฐินของพระ แนวแนวศาสนาพิธีค่ะ พิธีกรรมต่างๆที่พระทำในการทอดกฐินน่ะ ทำอย่างไรกันหรือ พระบรมพุทธานุญาตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้พระสงฆ์กรานกฐินกันยังไง คำถามพี่เขาน่าสนใจค่ะ พยายามไป ถามพระอาจารย์ด้วย แล้วก็พยายามหาข้อมูลทาง Google ทาง YouTube พอจะได้อยู่ตามความเข้าใจของโยมโยม ยอมรับว่าเวลาศึกษาต้องมากกว่านี้ค่ะ และอาจจะพูดได้เคลียร์กว่านี้นะคะ อันนี้เวลาในการศึกษามีน้อย ก็จะขอพูดให้ฟังแบบโยมโยมที่จะเข้าใจง่ายๆแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดมีพระอาจารย์ ได้มาดูย้อนหลัง สมมุติมีพระอาจารย์เข้ามาในช่องปกิณกธรรม by NaN ก็ตาม หรือว่าจำมาเล่าก็ตาม ได้มาดูย้อนหลัง รู้สึกว่า เอ๊ะ โยมพูดไม่ครบนะ โยมยังไม่เคลียร์ ก็ถือว่ากราบขออภัยพระอาจารย์ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นความรู้ของโยมโยมและกันนะคะ ที่โยมจะคุยกัน ถือว่ากราบขออภัยไว้ก่อน มาเรื่องราวของการทอดกฐินเลยค่ะ เราก็จะรู้กันมาตั้งแต่สมัยเราเด็กๆเลยอะว่าบุญทอดกฐินเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเราเป็นชาวพุทธจำได้เหมือนกันตอนเด็กๆ แม้จะไม่ได้รู้เรื่อง ก็โชคดีที่คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายอ่ะจะปลูกฝังเรื่องการทำทานตั้งแต่เด็กเราก็จะรู้ว่าบุญกฐินจะไปหรือไม่ไปแต่ยังไงก็ต้องมีการใส่ซองทำบุญกฐินและก็จะรู้ว่าบุญเนี้ยปีละครั้งเป็นบุญใหญ่อันนี้สมัยเด็กเลยนะคะอ่ะเราก็จะรู้กันแบบนี้ถ้าคนที่เป็นชาวพุทธทั่วไปไม่ได้ศึกษาอย่างน้อยเขาก็จะรู้กันแหละ ทอดกฐินปีละครั้งเป็นบุญใหญ่ ทีนี้ก็เลยจะมาลงรายละเอียดทำไมบุญกฐินถึงสำคัญนะคะ กฐินถือว่าเป็นสังฆทานกฐินเป็นการทำบุญสังฆทานเป็นหนึ่งในสับเซตของคำว่าสังฆทานเราก็พอเข้าใจอยู่แล้วเนาะสังฆทานต่างจากปาติบุคลิกทานเวลาทำบุญสังฆทานน่ะ เราไม่เจาะจงพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเหมือนเวลาเรา นิมนต์พระมา ถ้าเราไม่เลือกนิมนต์มาเลยเก้ารูปนี่แหละคือสังฆทานแต่ถ้าเราเจาะจงขอรูปนี้อันนี้ก็อานิสงส์บุญก็จะได้น้อยกว่าสังฆทานใจของผู้ให้ที่เป็นสังฆทานเป็นใจที่กว้างใหญ่ ไม่ได้เลือกพระ แต่ว่ามุ่งที่จะอนุเคราะห์พระรูปใดก็ได้ สังฆทานก็เลยพิเศษเป็นบุญที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเลยว่ามีอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่กว่า กฐินก็เป็นหนึ่งในสังฆทานเพราะว่าเวลาเราถวายผ้าไปอ่ะเราไม่ได้เจาะจงว่าเราถวายให้พระรูปไหน และกฐินก็เป็นกาลทานเอาง่ายๆแค่นี้ความเป็นกาลทาน ก็คือความพิเศษแล้วกฐินไม่ได้ทอดได้ทุกเดือนอยากจะมาทอดกฐินมกรากุมภามีนาทำไม่ได้กฐินต้องทอดหลังจากออกพรรษาแล้วเท่านั้น และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ระยะเวลาแค่หนึ่งเดือนด้วยหนึ่งเดือนพอ หลังจากออกพรรษาปั๊บตามประเพณีเราออกพรรษาวันรุ่งขึ้นตักบาตรเทโวผ่านไปอีกหนึ่งเดือนจนถึงวันสุดท้ายคือลอยกระทง ปีนี้ก็คือสิบห้าพฤศจิกายนลอยกระทง ระยะเวลามีแค่นี้แต่ละวัดจะต้องมีบุญนี้เกิดขึ้น ก็คือพระพุทธองค์อนุญาตให้มีการทอดกฐินเกิดขึ้น สาเหตุที่พระพุทธองค์อนุญาตเพราะว่า ในยุคพุทธกาลเลยมีพระภิกษุสามสิบรูปตั้งใจจะมาเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่ามาไม่ทันเข้าพรรษา ไปติดอยู่ที่เมืองสาเกต เมืองสาเกตเป็นเมืองของธนัญชัยเศรษฐี เป็นเมืองของอุบาสิกาวิสาขาคุณคุ้นไหมคะถ้าไม่คุ้นไปย้อนฟังในเรื่องราวของวิสาขาได้ค่ะ สาเกตอยู่ติดกับสาวัตถีตอนนั้นพระพุทธองค์ประทับอยู่สาวัตถี พระภิกษุสามสิบรูปก็เลยต้องจำพรรษาที่เมืองสาเกตพอออกพรรษาแล้วใจอ่ะอยากจะมากราบพระพุทธเจ้ามาก รีบเดินทางตอนนั้นก็ประมาณหนึ่งร้อยกิโลได้เดินเท้าเดินเพื่อที่จะมาสาวัตถี พอมาถึงจีวรก็เปรอะเปื้อน จีวรก็เศร้าหมอง ขาดด้วย พระพุทธองค์ต้องการจะอนุเคราะห์พระภิกษุให้มีจีวรใหม่ ก็เลยให้มีการทอดกฐินขึ้นมาเพื่อให้พระได้เปลี่ยนจีวรใหม่หลังจากออกพรรษาแล้ว บุญนี้ก็เลยเกิดขึ้นมา แต่ตอนแรกอ่ะพระต้องไปหาผ้าเอง พระพุทธองค์ถึงจำกัดระยะเวลาหนึ่งเดือน เราต้องมาเทียบสมัยก่อนด้วยนะคะ สมัยก่อนอ่ะพอออกพรรษาหนึ่งเดือนน่ะให้พระ ไปหาผ้า พระก็ต้องตกลงกันว่าปีนี้องค์ไหนจะเป็นผู้ได้รับผ้า จะมีแค่ปีละหนึ่งองค์ในแต่ละวัด ที่จะเป็นตัวแทนในการรับผ้านะคะ เอาตัวแทนก่อนต้องมีหนึ่งองค์ เพราะฉะนั้นที่เป็นตัวแทนน่ะ ท่านน่ะต้องไปหาผ้า สมัยก่อนก็ต้องไปตามผ้าห่อศพบ้าง หาผ้าเก่าบ้าง หาเสร็จแล้วก็ต้องมา ตัดเย็บ ย้อม ตัดให้เป็นลายแบบผืนนา เหมือนที่พระอานนท์ดีไซน์ เขาเรียกว่าเป็นคันนา ใช่ไหมคะ ท่านชายทั้งหลาย และทำไมต้องเป็นลายนี้ คือสมัยก่อนผ้าเป็นของแพง ผ้าเป็นของแพงค่ะ ไม่ใช่ของหาง่ายๆเลย โดยเฉพาะผ้าผืนใหญ่อะ พระก็เลยต้องเอาผ้าผืนเล็กๆ ที่ขนาดไม่เหมือนกันด้วย มาต่อๆกัน และเพื่อให้ พระทุกรูปอะมีจีวรที่เหมือนกัน พระพุทธองค์ถึงให้พระอานนท์ดีไซน์ขึ้นมาว่าจีวรต้องเป็นทรงคันนา ต้องเป็นอย่างนี้ ก็เพื่อให้พระมาตัดเย็บให้เป็นทรงแบบนี้ สาเหตุที่ต้องเป็นแบบนี้ เพราะว่าถ้าเป็นผ้าผืนใหญ่เลย ผ้ามีราคาค่ะ พระจะถูกขโมยได้ ในยุคนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีคนไม่ดีนะ ก็ยังมีอาจจะมาขโมยจีวรของพระไปก็ได้ เพราะว่าพระได้ผ้าดีมา พระพุทธองค์ก็เลยต้องการให้ผ้าของพระดูแล้ว ใครก็จะได้ไม่อยากขโมย เพราะว่าเหตุผลนี้ด้วยนะคะ หลายๆเหตุผลแหละ ผ้าหายาก ผ้าถ้าผืนเล็กๆก็ต้องมาตัด แล้วถ้าท่านไม่มีดีไซน์ให้ ก็จะเย็บไม่สวยงาม มันก็จะหลายรูปแบบ ก็เลยต้องเป็นรูปแบบเดียว ระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ย ให้พระ หาผ้า มาทำเป็นจีวร ต้องหาให้ได้ภายในช่วงหนึ่งเดือนนี้ พอหาได้แล้วก็ค่อยมาทำพิธีกรรมของพระกัน ก็คือกรานกฐิน เมื่อทำแล้วพระทุกรูปก็จะได้อานิสงส์ด้วย พระที่เป็นตัวแทนเป็นผู้กรานกฐิน แต่ว่าพระทั้งหมดจะได้อานิสงส์ด้วย อันนี้พอเข้าใจนะคะ องค์ประกอบที่ทำให้กฐินเป็นกฐิน องค์ประกอบของ การทอดกฐินน่ะ จะเป็นการทอดกฐินที่สำเร็จก็คือ หนึ่ง พระภิกษุที่เป็นผู้กรานกฐินจะต้องอยู่จำพรรษาในวัด ครบสามเดือน ไม่ขาดพรรษา ข้อสอง พระในวัดทุกรูปก็ต้องจำพรรษาครบสามเดือนด้วย ข้อสามมีข้อนี้ด้วยค่ะ ในสิ่งที่พระพุทธองค์บัญญัติไว้ค่ะ พระพุทธองค์จะบอกเลยว่าพระในวัดไม่สามารถจะชวนโยมมาถวายผ้ากฐินได้ ไม่สามารถจะชวนโยมมาถวายผ้ากฐินนะคะ โน้ตไว้ก่อนนะ ข้อสี่ การทอดกฐินจะต้องดำเนินการให้เสร็จภายในหนึ่งเดือน ข้อห้า พระผู้กรานกฐินจะต้องรู้จักเข้าใจขั้นตอนวิธีการปฏิบัติต่อผ้ากฐิน ข้อหก พระสงฆ์ในวัดนั้นจะต้องมีความพร้อมเพรียงกันก็คือมีความสามัคคีกัน อันนี้คือองค์ประกอบของกฐินในแต่ละวัดที่จะทำสำเร็จไหม แล้วมันมีข้อสามที่บอกว่าพระในวัด ไม่ให้ชวนโยมมาทอดผ้ากฐิน ไม่ให้ชวนโยมมาถวายผ้า แต่ถ้าเราสังเกตดีๆ ทุกๆวัดก็ไม่ได้ชวนโยมให้เอาผ้ามาถวายนะ ทุกๆวัดจะเน้นประเด็นการทอดกฐินว่าทอดกฐินปีนี้เพื่อสร้างอะไร บางวัดก็สร้างห้องน้ำ บางวัดสร้างศาลาการประเรียน บางวัดสร้างเมรุ บางวัดสร้างโบสถ์ อย่างวัดพระธรรมกายของเราหลายๆปีก็มีสร้างอาคารร้อยปีบ้าง สร้างมหารัตนวิหารคต สร้างหอฉัน ปีนี้ทอดกฐินวัดเรา เราทำบุญบำรุงวัดค่ะ ในพิธีเมื่อวาน ก็ได้มีการบอกไปแล้วว่า ปีนี้กฐินวัดพระธรรมกาย ปัจจัยนี้เพื่อการบำรุงวัดพระธรรมกาย และทุกๆครั้งที่เวลาหลวงพ่อ บอกว่าช่วงนี้เทศกาลทำบุญกฐินแล้ว หลวงพ่อก็จะไม่ได้บอกทุกคนว่าให้เอาผ้ามาถวาย ถ้าเรานึกดีๆ เพราะว่าพูดแบบนี้ไม่ได้ จะพูดว่าให้โยมเอาผ้ามาถวายพระพูดไม่ได้ แต่ว่าพูดถึง ปัจจัยไปทำอะไรได้ ชวนทำบุญกฐิน ชวนทำบุญด้วยปัจจัยได้ กฐินเป็นเรื่องของผ้านะคะ กฐินคือผ้า ปัจจัยที่เราถวาย เขาเรียกว่าหางกฐิน ผ้าเนี่ยเขาเรียกว่าตัวกฐินเลย ตัวขององค์กฐินเลย บางทีเวลาเราไปวัดต่างๆ หลายๆวัดเลยค่ะ พอทอดกฐินเสร็จ มัคคทายกจะบอกว่า เชิญทุกคนกล่าวคำทอดผ้าป่าหางกฐิน เออ เราก็ได้ฟังมาตลอดแล้วเราก็คิด เออ ว่าเราไม่มีเนาะ ว่าเราไม่มีคำว่าทอดผ้าป่าหางกฐิน ก็ถือว่าปัจจัยเนี้ยก็เป็นส่วนของกฐินแหละ เป็นบริวารกฐิน แต่ว่าถ้าเกิดในการอธิบายของพระ ก็จะอธิบายว่าแบบเนี้ยเขาเรียกว่าหางกฐิน เงินทุกอย่าง เงิน หรือว่าจะเป็นไทยธรรม แบบนี้คือหางกฐินหมดเลย หรือถ้าเรียกให้เพราะ เมื่อวานที่เราทอดกฐินกัน จะมีผ้าไตรไตรหนึ่ง ไตรใหญ่แล้วกัน สำหรับประธานใหญ่ สำหรับประธานใหญ่อะ ผ้าผืนนี้จะเป็นผ้าที่ใช้กรานกฐิน แต่ว่าผ้าไตรของทุกๆคนที่ถือถวาย ได้ใช้ในพิธีกรานกฐินไหม ไม่ได้ใช้ แต่ว่าเป็นการถวายผ้าไตรเพื่อเป็นบริวารกฐิน ให้พระภิกษุในวัดทุกรูปนำผ้าไตรนั้นมาใช้ได้ ก็ได้บุญผ้าไตรเหมือนกันค่ะ แม้เราไม่ใช่ไตรเอก ที่พระผู้กรานกฐินจะนำไปกรานในโบสถ์ แต่ว่าเรา ก็ได้บริวารกฐิน เพราะว่าไตรนี้พระภิกษุทุกรูปในวัดพระธรรมกายได้ใช้หมดเลย ให้ปลื้มนะคะ ก็ได้บุญเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเราจะเลือกใครเป็นตัวแทนที่จะถวายผ้าใหญ่ เท่านั้นเอง ผ้าไตรที่ถวายไปพระภิกษุก็จะได้ใช้ในการเปลี่ยนผ้าใหม่ เพราะว่ารับกฐินแล้ว พระทุกรูปตอนนี้ มีโอกาสเปลี่ยนผ้าใหม่หมด ผ้าใหม่ก็มาจากผ้าไตรที่เราถวาย อานิสงส์หลักๆที่เราถวายผ้าไตรค่ะ อานิสงส์หลักของผ้าไตรกฐินน่ะ มีสองแบบ แบบที่หนึ่งสำหรับผู้ชาย บวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทา แบบที่สองของผู้หญิงได้เครื่องประดับมหาลดาประสาท อันนี้คืออานิสงส์สูงสุดของการถวายกฐิน หลวงพ่อบอกเราแล้วเราต้องเป็นผู้ชายกัน เราก็อย่าไปสนใจมหาลดาประสาทเลย ยังไงชาติสุดท้ายหลวงพ่ออยากให้ทุกคนเป็นผู้ชาย เพราะว่าจะได้บวช พอบวชแล้วก็อยากจะบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทาด้วย ให้มองตรงนี้ไว้แล้วกันนะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบความเป็นผู้หญิงอ่ะก็ไม่ว่ากัน แต่ในเมื่อครูไม่ใหญ่ชักชวนเราให้เป็นผู้ชายเราก็ปรารถนาเอหิภิกขุกันไปเถิด ทีนี้ลำดับพิธี ลำดับพิธีที่ทอดกฐินกันน่ะคืออะไร เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ไปค่ะ ก็จะเริ่มต้นจาก พอสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยแล้ว เริ่มต้นจากมีประธานใหญ่นำกล่าว อย่างเวลาพวกเราไปกล่าวตามวัดต่างๆ หรือเมื่อวานที่เราได้กล่าวกันนะคะ อิมังมะยังพันเตสปาริวารังกฐินะจีวรทุสัง แล้วก็ไปเรื่อยๆ พอกล่าวเสร็จแล้ว ตัวแทนหมู่คณะนำผ้านั้นไปวางไว้ หน้าพระภิกษุ องค์ที่หนึ่งหรือองค์ที่สอง ถ้าวัดอื่นๆ ส่วนใหญ่แล้วจะวางองค์ที่หนึ่ง แต่วัดเราวางองค์ที่สอง ไม่ได้ซีเรียสค่ะ จะวางองค์ที่หนึ่ง องค์ที่สองก็ได้ ไปวางไว้ก่อน เสร็จแล้วพระผู้ใหญ่องค์ที่หนึ่ง อย่างของเราเมื่อวานนี้ก็คือหลวงพี่หมูนะคะ ท่านก็จะอัปโลกกฐินค่ะ ศัพท์ของพระนะคะ อัปโลกกฐินคือการที่ พระรูปที่หนึ่งจะประกาศหรือว่าแจ้งให้ทราบ แจ้งให้พระทุกรูปในวัดทราบ ว่าผ้านี้อยากจะยกให้ใคร ถามความเห็นคล้ายๆกับถามความเห็น มันก็เลยจะต้องมีประโยคว่า ผ้ากฐินนี้เกิดจากการรวมใจของ หมู่คณะนักสร้างบารมี สมมุตินะคะ โดยมีประธานใหญ่ของเรา เป็นตัวแทนสาธุชนทั่วโลกนำมาน้อมถวาย อันนี้ก็ว่าไปนะคะ และท่านก็จะพูดต่อว่า ได้มาถวายแด่พระภิกษุผู้จำพรรษาครบถ้วนไตรมาส ณ อาวาสแห่งนี้ ผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ประดุจเลื่อนลอยมาจากนภาอากาศ แล้วตกลงท่ามกลางภิกษุสงฆ์มิได้จำเพาะเจาะจง แก่ภิกษุรูปใด ผ้ากฐินทานนี้ทรงมีพระบรมพุทธานุญาตว่าให้มอบแก่ภิกษุผู้มีจีวรเก่า หรือพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งที่มีปัญญาสามารถอาจจะกระทำกฐินถารกิจให้สำเร็จถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใดก็จงพร้อมใจการมอบให้แด่ภิกษุรูปนั้นเทิน ให้เข้าใจประโยคนึงค่ะ ผ้ากฐินนี้เป็นของบริสุทธิ์ประดุจเลือดลอยมาจากนภากาศแล้วตกลงท่ามกลางหมู่สงฆ์มิได้จำเพาะเจาะจงแก่ภิกษุรูปใดทำไมต้องกล่าวประโยคนี้ เพราะว่าตอนที่ประธานใหญ่ ยกผ้ามาวาง ให้ทำความรู้สึกเหมือนผ้าผืนนี้ เป็นผ้าบริสุทธิ์ในยุคพุทธกาลกว่าโยมจะหาผ้ามาได้นะคะก็ลำบาก ถ้าเกิดโยมมีฐานะดี ก็อาจจะเป็นผ้าผืนใหญ่ผ้าใหญ่เลยหนึ่งผืน แต่ว่าผ้าที่โยมถวายอ่ะโยมก็ไม่ได้ตัดเป็นคันนา ในพุทธกาลก็เหมือนว่าผ้าผืนนี้ก็เป็นผ้าที่มีความบริสุทธิ์แหละเพราะว่าบุญกฐินเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่เป็นบุญบริสุทธิ์แล้วที่บอกว่าตกท่ามกลางหมู่สงฆ์ก็เปรียบเทียบว่าผ้านี้ได้มาวางไว้ท่ามกลางหมู่สงฆ์ณตอนนั้นตัวเราเองที่เป็นโยมยังไม่รู้ว่าพระรูปไหนจะได้กรานกฐินถูกไหมคะ พระทุกรูป ท่านก็ไม่ได้ทราบนะคะไม่ได้มีการประกาศ ว่าพระรูปไหนจะเป็นผู้กรานกฐินเราก็ไม่รู้พระก็ไม่รู้แต่ว่าพระผู้ทำพิธีรู้ จะรู้กันแค่พระผู้ทำพิธีกับพระที่จะกรานกฐินว่าพระรูปนี้แหละได้กรานกฐิน ในบทนี้ก็เลยว่า มิได้จำเพาะเจาะจงแก่ภิกษุรูปใดเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราถวายใครใครเป็นผู้กรานแต่เราถวายในหมู่สงฆ์โยมถวายให้สงฆ์แล้วโยมเอาไปวางท่ามกลางสงฆ์สงฆ์เลือกเอง ประโยคก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะได้มาค่อยๆเข้าใจว่าอ๋อรูปประโยคทำไมถึงเป็นแบบนี้พอองค์แรกกล่าวเสร็จองค์ที่สองก็จะบอกว่า ผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้เห็นไหมคะท่านใช้คำว่าผ้าอานิสงส์บริวาร ก็ต้องการจะบอกว่าผ้าทั้งหมดแหละไม่ใช่แค่ผ้าผืนนี้ผ้าผืนนี้คือผ้ากฐินใหญ่แต่ผ้าทั้งหมดที่ทุกคนเดินพระไตรและนำมาวาง พระได้ใช้หมด ก็เลยต้องบอกว่าผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสงส์บริวารทั้งหลายทั้งหมดทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรให้แก่ อย่างเมื่อวานก็เป็นพระมหาวีรวัฒน์วีรวัฒโก ผู้มีสติปัญญาสามารถจะสามารถกระทำกฐินถารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ถ้าภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควรจงทักท้วงในท่ามกลางสงฆ์ และท่านก็จะเงียบ ถ้าใครไม่ให้ก็พูดขึ้นมา แต่โดยปกติพิธีกรรมแบบนี้ก็คือต้องเงียบ การเงียบโดยดุษฎีก็แสดงว่าให้นะคะ ก็คือพระภิกษุทั้งหมดเห็นด้วย ก็เลยมีประโยคต่อไปว่าอ่ะถ้าเกิดเห็นด้วย ขอให้ตั้งสัทธสัญญาสาธุการพร้อมกันอ่ะพระท่านก็สาธุพร้อมกัน ไอตอนสาธุของพระโยมไม่ต้องไปสาธุ โยมสาธุหลังจากพระพูด โยมไม่เกี่ยว แต่บางทีเราก็ไม่รู้เนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ครั้งต่อไปนะ เพราะว่าช็อตสาธุแรกเนี่ยให้พระสาธุกันเองก่อน แล้วโยมค่อยสาธุตาม ถือว่าตอนนี้สำเร็จแล้ว ประกาศแล้ว ว่าองค์ไหนจะเป็นผู้กรานกฐิน คือในส่วนของผ้ากฐินผ้าหลักจะต้องอปโลกให้เสร็จก่อน และหลังจากนั้นก็ค่อยสู่ บริวารกฐินหรือหางกฐิน ถ้าเป็นวัดอื่นที่เราไปกันมา ก็จะมีให้ญาติโยมที่ถือผ้าไตรอ่ะเข้าถวาย ญาติโยมที่มีปัจจัยถวาย ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือแบบนี้ เสร็จแล้วพระสงฆ์ก็จะให้พร ให้พรเสร็จเป็นอันจบ มาส่วนพิธีกรรมกรานกฐิน พิธีกรรมกรานกฐินในโบสถ์ เราเป็นโยมเราก็จะทราบเลยว่าพระภิกษุที่ถูกคัดเลือกมาคือองค์นี้ของเราพระมหาวีรวัตร สิ่งที่พระมหาวีรวัตรทำ เขาเรียกว่าภิกษุผู้ที่จะได้กรานกฐินทุกปีจะต้องประกอบไปด้วยคุณสมบัติแปดอย่าง รู้ธรรมแปดอย่าง ธรรมแปดอย่างนี้ เป็นธรรมในยุคพุทธกาล เป็นบัญญัติในยุคพุทธกาลด้วย ก็จะถูกมาใช้ในปัจจุบันเหมือนกัน แปดอย่างสำหรับพระผู้กรานกฐินจะต้องรู้ ข้อที่หนึ่งเขาเรียกว่ารู้จักบุพกร หรือบุพกิจ บุพกิจ บุพกรเนี่ยมีเจ็ดอย่างด้วยกัน นั่นคือซักผ้าหนึ่ง กะผ้าหนึ่ง ตัดผ้าหนึ่ง เนาผ้าหนึ่ง เย็บผ้าหนึ่ง ย้อมผ้าหนึ่ง ทำกับปะพินทุหนึ่ง อันนี้ต้องบอกว่า ในยุคพุทธกาล พระพอได้ผ้ามาเป็นผ้าผืนใหญ่ พระจะต้องมานี่ไง กะผ้าตัดผ้าเย็บผ้า พระผู้กรานกฐินจะต้องมาเย็บให้เป็นทรงคันนาภายในวันนั้น คือต้องตัดผ้าให้เป็นจีวรให้ได้ค่ะ ภายในวันนั้นเลย อันนี้คือเราต้องเทียบยุคพุทธกาลด้วย ก็เลยมีคำว่าคุณสมบัติเขาก็เลยว่าแบบนี้ แต่ปัจจุบัน ผ้าไตรเป็นผ้าไตรสำเร็จอยู่แล้ว พระไม่ต้องมานั่งตัดเอง เย็บเอง ย้อมเอง โยมถวายก็คือพร้อมใช้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระจะทำในเรื่องของข้อหนึ่งรู้จักบุพกร พระรู้จักไหมรู้จักค่ะ แต่ว่าพระไม่ได้ต้องทำหกข้อแรกนะคะ ไม่ต้องมาตัดมาย้อมมาเย็บ พระทำแค่กับปะพินทุ กับผ้า เราเป็นโยมเราเลยไม่รู้ เพราะว่าเราไม่เคยบวช พระเวลารับผ้าท่านจะต้องอธิษฐานผ้ากันนะคะ จะต้องอธิษฐานเพื่อการใช้สอยปัจจัยสี่ ทุกอย่างพระต้องอธิษฐานหมด คือพระพุทธองค์ต้องการให้พระมีความสำรวมในการใช้สอยทุกสิ่ง ใช้สอยเครื่องแต่งกายของพระก็คือจีวร พระก็ต้องอธิษฐานก่อนที่จะห่มผ้าค่ะ และผ้าเขาเรียกทำกับปะพินทุคือการทำให้มีตำหนิ พินทุเนี่ยคือการทำให้มีตำหนิ ทำไมต้องทำให้มีตำหนิ ถ้าไม่มีตำหนิอ่ะมันจะเป็นผ้าที่ดูดีเกินไป พระพุทธองค์ต้องการให้พระห่มผ้าที่มีตำหนิ ไม่ใช่ดูแล้วเหมือนเสื้อผ้าของญาติโยมที่เป็นของใหม่สวยงามอ่ะ พระองค์ต้องการให้พระดูแล้วจีวรต้องเย็บแบบนี้ และก็จีวรทุกจีวรน่ะต้องมีตำหนิ เพราะฉะนั้นพระก็เลยต้องทำกับปะพินทุนั่นคือการเอาปากกา เอาหมึกมาจรดที่มุมผ้า โดยปกติจะจุดสามจุด คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หรือบางที่อาจจะบอกจุดเดียวก็ได้ อันนี้ก็คือแล้วแต่นะคะ แต่วัดเราอ่ะจะจุดสามจุดไปบนผ้า ผ้าทุกชิ้นแม้จะเป็นของใหม่ แต่เวลาพระอธิษฐานผ้าต้องทำให้ผ้ามีตำหนิ นี่คือพระบรมพุทธานุญาตที่พระองค์บัญญัติว่าผ้าต้องเป็นแบบนี้ถึงจะเหมาะกับพระ อย่าใช้ของใหม่เกินให้ดูแล้วมีตำหนิแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นรู้จักบุพกรก็เหมือนว่า ต้องรู้วิธีการทำผ้า ข้อสองรู้จักถอนไตรจีวร ข้อสามรู้จักอธิษฐานไตรจีวร สองกับสามต่อกัน เวลาท่านจะรับผ้าใหม่ ท่านจะต้องมีการสวดถอนคืนผ้าเก่า อย่างสมมุติว่า พระมหาวีรวัตรจะรับสังฆติ คือเวลาในโบสถ์เขาจะเอาผ้าไตรสำรับใหม่เนี่ยค่ะ สำรับของการกฐินตั้งไว้เลย แต่ว่าพระมหาวีรวัตรไม่ได้ทำทั้งผืนนะคะ เลือกมาเพียงชิ้นใดชิ้นหนึ่ง หยิบมาชิ้นเดียว เหมือนเมื่อวานหลวงพ่อทัตตะก็บอก หยิบมาเพียงหนึ่งชิ้นในการทำพิธีทำสังฆกรรม ถ้าท่านหยิบสังฆติมา สมมุติว่านี่คือผ้าผืนใหม่สังฆติ ท่านจะต้องเอาผ้าเก่าของท่าน คือเอาสังฆติเก่าทับสังฆติใหม่ แล้วสวดถอนคืนผ้า ถอนคืนก่อน ว่าเหมือนจะไม่ใช้แล้ว จะไม่ใช้ผืนเก่าแล้ว แล้วก็อธิษฐานจิตใหม่ด้วยการเอาผ้าผืนใหม่ทับผืนเก่า ว่าต่อไปนี้เหมือนเราจะใช้สังฆติผืนนี้เป็นผืนใหม่แทน แบบนั้นเป็นต้น เสร็จแล้วท่านก็ต้องไปเปลี่ยน คือเอาผ้าผืนเก่าออก แล้วก็ห่มผืนใหม่ ห่มสังฆติ ไปที่ข้อสี่ ห้า หก เจ็ด แปด จะเกี่ยวกับการกรานกฐินค่ะ ศัพท์บาลีอ่ะ เข้าใจยาก เอาศัพท์ที่เราพอรู้เลยคือ ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปด เนี่ย จะเป็นลักษณะ เกี่ยวกับว่าพระที่จะกรานกฐิน จะต้องรู้ จะต้องเข้าใจในการกระทำ เพื่อให้กฐินนั้นถูกต้อง ไม่เป็นกฐินดอก ค่อยมากฐินดอกพรุ่งนี้แล้วกัน ก็คือท่านจะต้องรู้วิธีการที่พูดไปหนึ่ง สอง สามเลยค่ะ ต้องทำให้ถูกอะ ทำให้ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นการถอนผ้าเก่ารับผ้าใหม่ก็ตาม รู้ว่าต้องทำตัวอย่างไร เมื่อกรานกฐินเสร็จแล้ว ไม่ให้เป็นกฐินดอก ถ้ากฐินดอกก็แสดงว่ากฐินเสียหาย พระภิกษุทุกรูปก็จะไม่ได้อานิสงส์กฐินด้วย อานิสงส์กฐินที่จะได้ก็จะไม่ได้นะคะ อ่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รวมๆกันแล้ว เนื้อหาประมาณนี้ พระที่กรานกฐินจะต้องทำสิ่งเหล่านี้ให้ได้ พอทำสำเร็จแล้วก็ถือว่ากรานกฐินสำเร็จแล้ว และเมื่อกรานกฐินสำเร็จแล้ว พระผู้กรานกฐินจะนำบุญนี้มาให้พระสงฆ์ทั้งหมดอนุโมทนา ก็จะเริ่มจากพระสงฆ์ผู้มีพันเต ถ้าพระมหาวีรวัตรสามสิบพรรษา พระที่มีพันเตสูงกว่าพระมหาวีรวัตรก็จะต้องกล่าวก่อน กล่าวพร้อมกันว่าเหมือนขออนุโมทนาบุญ กล่าวจบพระที่พรรษาน้อยกว่า ก็จะกล่าวตามค่ะ ว่าขออนุโมทนาบุญ พออนุโมทนาบุญแล้วทุกๆรูปก็จะได้อานิสงส์กฐินเหมือนกับพระผู้กรานกฐินนะคะ ก็จะได้อานิสงส์ไปเหมือนกันหมด เพียงแต่มีตัวแทนในการกรานกฐิน เรื่องราวยังไม่จบค่ะ แต่ว่าเวลาหมดลงแล้ว มาต่อพรุ่งนี้แล้วกัน แล้วก็จะมีต่อเรื่องราวมโหสถด้วยค่ะ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองความทุกข์อย่ามาแตะต้องความเศร้าหมองจงหมดไป สวัสดีพี่ๆค่ะ